ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวบ่อน้ำพุร้อน เวลาลงไปก็จะอุ่นๆ โอ้ย จะมีฟองควันขึ้นมาด้วย นะ นี่ ในวันนี้ โอ้ยแหลกโคตรโคตรอะไรเหี้ย ใช้นี่แหลกมากเลย ผ่อนเสียงก่อน ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแหละ ยังไม่นอนหรอก ไอ้เหี้ยไมค์ครับนี่แม่ง แหลกชิบหายอะ ท่านผู้ชม เพราะว่าถ่าย ตัวนี้แล้วมันก็แหลกอะ หาตัวใหม่มาอยู่เลย จริงๆเลยเข้าโปรกับตัวเอ็มทีไรแล้วกูแหลกทุกที มึงเลิกแหลก ให้พ่องแม่งตายหรือไงเนี่ยมึง ไม่จริงๆเลย ตับ โอเค เตรียมของ ไม้เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็ไม่ได้กินสิฟะ มันเกี่ยวอะไรกับเขาไม่เกี่ยว เดี๋ยวดิไม่เกี่ยวก็ไม่ได้กิน มึงจะแดกอะไรแต่โถค่ะมึงไม่เกี่ยวอ่ะ เหี้ยมึงเล่นมุกเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยขออภัยท่านผู้ชมอย่างสูงที่มีคำหยาบ ถั่วต้มไอเสือกอะไรวะ เฮ้ยขออภัยเป็นอย่างสูง ถั่วต้มอีก มึงอย่าดิ ขออภัยเอ้ยมีไข่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะท่านผู้ชม แต่จริงๆเรารู้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า เพิ่งบอกนะเดี๋ยวจะ เนี่ยไข่มันอยู่อยู่แล้วหรือว่ามันมาใหม่ปะ Silver Fish มันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วก็ตีคนตายเนี่ย อยากเห็นอ๋อ Skeleton กูลืมอ่านชื่อเฮีย มึงอ่านไปมึงจะได้อะไรวะ อ๋อจำชื่อไอ้นี่ไม่ได้ปะ นี่ค่ะไข่ใหม่เข้ามา ซึ่ง แทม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  แทมมึงไปเล่นน้ำพุร้อนทำมะเขืออะไรเลย เฮ้ย ตายเถอะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะ แต่ว่าบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่รีวิวบล็อกไอ้พวกนั้นพวกนี้วะ มาเนี่ย คือ ยังไม่รีวิวค่ะท่านผู้ชม รอก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว เนี่ยมันจะมีเป็นฟองฟอง ฟองขึ้นมาค่ะ มันมีอะไรไอ้ปลาจำชื่อไม่ได้เว้ย ฆ่าเขาเดี๋ยวใจก็กลายเป็นสีดำอีก ไปวางสุรุ่ยสุร่ายอีก อยู่ไหนแฟะ มึงจะหนีไปทำไม ไอ้ป๊อตเอ้ย กากว่ะมีดาบทำไมไม่สู้วะ เออ กูได้เลเวลแล้ว โอ้ย เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย วันที่7เราก็จะได้ไปทัศนศึกษานะคะ ก็จะไม่ได้ถ่ายคลิป เออ มึงก็ไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะมึงเรียน เอามึงวาร์ปไปได้ไงอะ เฮ้ย รอกูด้วย เฮ้ย แล้วท่านผู้ชมมันวาร์ปได้เหรอ ท่านผู้ชมไม่อยากรู้นะ มันวาร์ปได้อะ แล้วทำไม กูเล่นกับมันมานานทำไมมึงยังไม่วาร์ปให้กูวะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้เขานะ เดี๋ยวเขามาแย่งบ้านเราอยู่ อันนี้ก็คือบ้านของเขา ถามว่าเขานั่นใครนะคะ ไม้เราจะวางไปเป็นสามบล็อกขอวางโครงไม้ก่อนนะ เสียเวลามานานละ เมื่อกี้ก็ ได้ไปตัดการสร้างโครงสร้าง ก็เลยเผลอ ลืมกดไปนิดนึงก็เลย สร้างมาได้ขนาดนี้แล้วนะ จะทุบออกก็ เสียดายก็เลย เปิดคลิปตรงนี้เลย นะ เพราะว่า บ้านที่เราจะสร้าง หลายหลังพอสมควร คนเข้าก็น่าเออเด็ก โอ้ย คนเข้าก็น่าจะเป็น10 10คนแหละ เจาะหัวโปก ต้องสร้างส่วนล่างให้มันเสร็จก่อนมืด กดทับห้องไอ้เหี้ย เสียเวลาสร้างไปตั้งเยอะไอ้สัตว์ กูอยากย้ายที่ไอ้เหี้ยนี่ว่ะ กวนกูตลอดไอ้เหี้ย ไอ้คนสร้างไมน์คราฟแม่งเอาไว้ตรงกลางทำเหี้ยอะไรไม่รู้ เป็นผู้หญิงปะ สร้างคนเดียวเหมือนแบบ เสียงอะไรไป อ๋อเสียงข้างบ้าน โอเค เพราะว่าไอ้ บ้านสีเดียวกันแม่งหมดเลยไหมล่ะ ประตูเราชอบเป็นประตูสีนี้ ถ้าสร้างบ้านกว้างก็ไม่รู้อ่ะ จะเอาของไปไว้ไหนถูกปะ แล้วมันก็โล่งผีก็เกิดอีกอะ พวกครีปเปอร์ซอมบี้ก็เกิดมากวนอีกอะ โอเค นี่ ถ้ามาขึ้นไปตรงนี้ก็แล้วกัน คือเราต้องสร้างบ้านให้เยอะๆนะ จะขอตัดคลิปไปแป๊บหนึ่ง ก็หลังจากที่ตัดคลิปไปนะคะ ก็ได้สร้างมาเยอะแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า part หน้าเราจะมาสร้างกันต่อ เพราะว่ามันมืดแล้ว แล้วเราก็ง่วงมากแล้ว เป็นเวลานี้มันเป็นเวลา 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ ต้องนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียนสายนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ลงคลิปพรุ่งนี้นะ ถ่ายวันนี้แต่ลงคลิปพรุ่งนี้ เพราะว่าคงลงไม่ทันแล้วแหละ ตาจะหลับแล้วเนี่ย ก็ ยัง อันเนี้ย จะติดป้ายคำเตือนว่าห้ามทำลาย เพราะว่า ใช้เวลาสร้างมัน ก็เหนื่อยพอสมควร นะคะ นี่ ทุบทำลายเหมือนด้านนั้น นี่ โอเคนะคะ ก็ ขอสร้างอีกสักนิดหนึ่ง 20 นาทีจะเกิด คงไม่เยอะไปหน่อยมั้ง15 นาทีคงไม่ไหวอ่ะ โอ้ย น้ำพุร้อนของบ้าน จะมีทางออก ว้าย กูยังไม่ได้ทุบมึงเลยนะ เฮ้ย เป็นบ้า เฮ้ย เหมือนเพื่อนที่โรงเรียนเลยอะ เพื่อนที่โรงเรียนด่าว่า มึงเป็นบ้ายัง ด่าเราแต่เป็นบ้า เป็นบ้า เป็นบ้า ตัวเองแม่งโคตรบ้า บ้ากว่าเราอีก แบบ อยู่เฉยก็หัวเราเองแล้วแบบ หื่นมาก เอาไม้บรรทัดไป ถูกับเจ้านั่นนั่นแหละ ก็ใครหื่นๆก็น่าจะรู้ว่าเจ้านั่นมันคืออะไร ที่ร้องแอ๊กแอ๊ก นั่นแหละ หรือไม่ก็หนอนน้อย นะ พูดคำว่าหนอนน้อยนี่น่าจะรู้ว่าหมายถึงอะไร ก็นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ แต่ขอสร้างหลังคาบ้านอีกแป๊บหนึ่งเท่านั้น แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเท่านั้น 11 นาทีแล้ว แม่เจ้าเว้ย เรื่องความเชื่อซ่าของเรานี่เอง จะ 12 นาทีแล้ว 12 แล้ว บ้านเราก็สมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะ ด่าได้แต่ต้องติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยินดีเจอกันใหม่ มันมืดแล้วขอนอน